สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่เกมการแข่งขัน แมนเชสเตอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ คู่นี้จะเตะกันในวันที่ 24 ตุลาคม เวลา 5 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ สถิติเจอกัน 5 นัดหลังสุด แมนยู ชนะ 3 เกม เสมอ 1 เกม แล้วก็แพ้ให้เชลซี 1 เกมนะครับ นัดล่าสุดที่เจอกันเชลซีบุกมาถล่ม แมนยู 3-1 นะครับ ตอนนี้เป็นผู้เล่นชุดใหม่นะครับ ที่ทำการลง หลักๆก็จะมีทีโบเวนเนอร์ ไคฮาวเวตนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าฝักเลย นัดที่แล้วยิง 2 เม็ดนะ สุดสวยแล้วครับ เปิดซิงนัดแรกยิงได้ 2 เม็ด แล้วครับ มาติด แม็กไว ปอกบา แม็กไว ขึ้นเกมที่มาติด นะ ถึงไหมบูโน่แฟร์นันด์ คริสเตียนโพลิสิตได้บอลครับ ยกให้ทีโบเวนเนอร์ล้ำหน้าไปครับ จังหวะนี้ นิดเดียว แม็กไกว จะหวดขึ้นมา กรีนวูด เบนชิเวล กลับมาที่คริสเตียนเซน จอร์จินโญ่ ติโบเวนเนอร์ ไม่ได้บอลครับ วานบิซาก้า กลับมาที่ DKR ไปที่ไบยี่ ไปที่แม็กไกว ที่ลูกชอ ชอโยนขึ้นมา แรดฟอร์ดไม่ได้มองบอลนะ คริสเตียนเซน อัฟฟิลิกเวต้า เดียโกซิลวา คองเต้ ยกให้โพลิสิต ได้ครับ ตีโบเวนเนอร์ ล้ำหน้าอีกแล้วครับ ตีโบเวนเนอร์ ออกตัวเร็วไปหน่อย เอริกไบยี่เช็คได้ดีจังหวะนี้ มาเที่ยว แต่มาเที่ยวติดโทษแบนอยู่ครับเหลืออีกนัดนึงนัดหน้าก็อาจจะไม่ลง ต้องรอดูเอดิสันคาวานี่นะครับจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่า แล้วก็อเล็กเตลเลสนะครับที่มาจากปอร์โต้ นัดที่แล้วก็เป็นตัวสำรองครับไม่ได้ลงคริสเตเซน เดียโกซิวา อัฟริกุเอตา ฮาคิมซีเยก นัดที่แล้วได้ลงประเดิมเลยนะครับฮาคิมซีเยก แต่ว่าลงมาได้แค่10 นาทีกว่าๆยังทำไปก็โอ้ทีมโบเวนเนอร์ครับ ดาวิดเดกอาเซฟได้จังหวะนี้ ทีโบเวนเนอร์ยังไม่คมพอยังกิน DKR ไม่ได้ ไคฮาแวต ไปครับวันวิสก้ายกขึ้นมาครับเลฟฟอร์ด กินบุดซัดเลย เอลิกบายี่ไม่ได้ครับไปครับอาคิมซีเยก จ่ายติดลูกชอ แหมยังได้ทุ่มอยู่ครับเชลซี คิมซีเยก กองเต้อัฟริกเวต้า จ่ายให้กองเต้ยกขึ้นมาตีโบเวนเนอร์เกือบได้จังหวะนี้ นิดเดียวครับ จะเล่นสั้นไหมตีโบเวนเนอร์วิ่งเข้าไปแล้วครับ เบนชิเวล เปิด ไคฮาแวตมงครับติดอยู่ติด DKR สุดสุด เหนียวจริงๆครับ DKR โอ้ ตอนแรกติดลูกชอก่อน โอ้โหลูกที่สองครับไคฮาแวตซ้ำติด DKR ภูริสิทธิ์ได้มงอีก ยังติดอยู่ครับเหนียวครับ เจอทีมใหญ่ไม่รู้เป็นอะไรครับแมนยูเล่นดี ดีเฉพาะประตูนะ จังหวะนี้ครับฟาครับ โอ้โหแรดฟอร์ด เข้าเบนชิเวลหนักไปหน่อย นะครับไคฮาแวต ปานไหมปานครับโอ้โหไคฮาแวต สุดสวยครับจังหวะนี้ แหมเมื่อกี้ยิงไปสองทีครับติด DKR จังหวะนี้รับไม่ได้เลย DKR โอ้โหปั่นสุดสวยครับ เตะเลยโมโห โอ้สวยสวย บรรจงปั่นนะ เขาเรียกว่าปั่นโค้งๆ เหมือนไซโป้งครับ อัดที่เสาแรก สวยครับ นะครับเริ่มกันใหม่ครับแมนยูจะเอาคืนได้ไหม ใกล้จะจบครึ่งแรกแล้วด้วย แรดฟอร์ด ป็อกบาเฟอร์นันด์ วานบิสซาก้า กรีนวูด บูโน่ มาเที่ยวจะตวัดยิงครับได้จุดโทษครับจังหวะนี้เอาไม่ได้ เป็นฝ่ายมาเที่ยวไปทำฟาวล์กองเต้นะ นี่ครับเตะ เข่าพับเลยครับ จบครึ่งเวลาแรกนะครับ เชลซีขึ้นนำไปก่อนโดยการปั่นฟรีคิกสุดสวยของไคฮาแวร์ต ชมกันต่อครึ่งหลังครับ เชลซีเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกต้น อัฟริเวต้า ของเต้ยกให้ชิเวล ชิเวลทำยังไง ยังโยกอยู่ ยังโยกอยู่จ่ายให้จอร์จินโญ่ ฮากิมซิเยก ติดลูกชอครับไปแล้วครับแมนยู แรดฟอร์ดไปเองไหม มาให้มาเที่ยวครับ แล้ววิ่งนำทางมาแล้วครับแรดฟอร์ด ไม่ถึงครับไม่ถึงบูโน่ และเชลซีได้โต้แล้วครับ เชลซีได้โต้ครับไปครับ ไม่ได้ครับไม่ถึงที่โบเวนเนอร์ มาถึงอารอนวันบิสซาก้า เอาบอลขึ้นมา กรีนวูดส่งให้มาเที่ยวไม่ถึง แล้วคราวนี้เชลซีครับกำลังจะโต้กลับโอ้โหโต้กันสุดมา ไปแล้ว พูลิสิต คาเวต ชิเวล พูลิสิต จอร์จินโญ่ ติโบเวเนอร์ อัฟริเกต้า จ่ายเข้ากลางครับไม่ถึงนะแล้วไปครับกรีนวูดยกให้แรดฟอร์ด จะทันไหมไม่ทันนะ ฮาคิมซีเยก ทิโบเวนเนอร์ แอปลิกเวต้ายกให้ คริสเตียนพูลิสิต ปั่นจังหวะนี้ติดครับติดกองหลัง มาติด บูโน่ ลุคชอ ถ่ายไปก็ติดครับ ทำอะไรเชลซีไม่ได้ เชลซีเป็นฝ่ายบุกอีกแล้ว คริสเตียนพูลิสิต จ่ายเข้ากลางครับไคฮาเวต ไคฮาเวตจ่ายให้ฮาคิมซีเยกยิง ติดครับ โปกบา เนตฟอร์ดเบิ้ลให้มาเที่ยวเสียอ๋อยังได้ฟาวล์ เนี่ยจอจิงโจ้ครับไปกระแทกใส่ บูโน่ ยกให้แรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดโยน เปลี่ยนมาให้ลูกชอไปให้บูโน่ กรีนวูด กรีนวูดได้2ครับจังหวะนี้ไม่ตรงนะ เนี่ย อารมณ์เสียเลย ได้เตะมุมครับบูโน่เป็นคนเตะ เปิดมาป๊อกบา ลูกชอให้ป๊อกบา ป๊อกบายกไหม ยังครับ ยัง ให้ลูกชอต่อลูกชอยกขึ้นมาติดเบนชีวิล ไปแล้วครับพูลิสิต โดนดึงอยู่ มาแล้วครับแมนยูทำการเปลี่ยนตัวครับส่งแดเนียลเจมส์ลงมาแทนเมสันกรีนวูดนะครับ ในเวลาที่ 88 จะทำอะไรได้ไหมครับส่งตัวใช้ความเร็วครับ ลูกชอ เรดฟอร์ด แดเนียลเจมส์จ่ายให้บูโน่ แดเนียลเจมส์ยกให้วันพิสก้าเปิดมาไม่ถึงมาคาแรดฟอร์ดนะ เมนดี้ โอ้โห กรรมการเป่าหมดเวลาไปแล้วครับ เชลซีบุกมาชนะ แมนยูนะครับ 1-0 จากไคฮาวเวิร์ด นาทีที่ 42 ครับได้ลูกฟรีคิก ก็ขอกราบสวัสดีกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ให้เป็นกำลังใจไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ